สวัสดีค่ะ
ได้กบ
มาดี
กบ
มาช่วยกันแล้วมาช่วยกัน
มา
จับปลามาจับปลาช่วยกันแล้ว
เดี๋ยวเหรอเอ้ยพี่ตะเกียง
อืม
นี่หยิบตัวนี้มาหยิบไอ้ตัวเนี้ยหยิบ
มาดีเอาหอยออก มาดี
ไหนหอยใส่ตรงไหน
เก็บหอยเลยลูก
เก็บหอยออก
เก็บหอยออก
ปิ้วเอาไป
เดี๋ยวเข้ามานี่
นี่นี่นี่มาเอา
หนู
เอาตัวโตๆ
หอยออก
เอาปลาน้อยใส่นี้
ไม่เอาไม่รวมกับเพื่อน
แยกต้องแยกกัน
ปลาเล็กๆอีกถาดหนึ่งลูก
เอาแยกเพื่ออะไร ไม่กล้าจับปลาใหญ่
ป้าไปเอากระมังมาเร็ว
ไม่กล้าจับปลาใหญ่เลยอะ
โอ้เยอะมากเลยค่ะตาลุงสอน
โอ้ชิว
เอาเลยเต็มที่
สวัสดีสวัสดีคุณตา
จางคือคนขอดัง
เอ้า เอ้ามันกินอะไร
ล่างดังปกติคิดก็คือคนต่อ
ฮะนี่อย่างนี้
แม่น
เออ เอาใส่ตรงนี้
ก็จะได้หนีไปพ้นตัว
ปิ้ว
มันขาดบ่
มันขาดก้อนเลยได้หรอ
พี่แมงมุม
เอา
หืมขาดบางไงล้มมาดี
โอ้มันขาด
ของ
เฮ้อ
เพิ่มบ่
ตอมนึง
โอ้ขาดไหม
เฮ้อ
อืม
เนี่ย
ชุ่มหน่อยๆต้องลองแป้งๆต่างหาก
ดี เข้าไปสิ
ก็เลยว่าผ้าไว้นี่
เข้าไปสิ
คุณยายเพลง
จับลูกจับ โอ้ปวดท้อง
อ๊ะ
เอาน้ำ
จับ
เยอะมาก
วิธีจับปลาไปจับยังไงวะนะฮึวะตัวสัตว์ประหลาดนี่ว้าวว้าว
มาเพียงรับดีสิ
รับปลาซิวนี่อั่นผู้เฒ่าเก่าเพิ่นถึงว่าใจปลาซิวเนาะ
มันเหยียบไม่ได้ มันเลื่อนนะ
เพิ่งเอาขึ้นมาจากน้ำตายแล้วแหม
มันเหยียบไม่ได้
โอ้
มันเลื่อน
ก็ย้อนผู้เฒ่าเพิ่นว่าใจปลาซิวเนาะ
แม่นแล้วมัน
อืม
เวียดนามมันไปแล้วเด้
วิดน้ำแล้วตายโลดวะนี่
มันพยายามจะหนี
เอาลูกมาจับจะจับช่วยยายนิดหน่อย
เครู้ปะนะบ้าที่ว่าตัวมันตายด้วย
จับทีละตัวแล้วลูก
จับทีละตัวนะ ห้ามเอาฝุ่นมัน ไม่ต้องเอาฝุ่นนะลูกนะ
ทำไมอ่ะ
ก็เราจะ
กินฝุ่น
กินฝุ่นนะ
ฝุ่นแล้วมันตายด้วยเหรอ
อืมอืม
อืมมันเจอกุ้งน้อยด้วย
อืม กุ้งก็เอา
อาจจะเพี้ยนธรรมศาสตร์
อร่อยมากเลย
โอ้ปิ้งอะ
ไม่กล้าจับเพราะว่ามีตัวสัตว์ประหลาด
ปิ้ง
เกลือเกลือโอ
ปิ้ง
ว้าว
ปิ้งละ
เอาขี้ออกอยู่เหรอลุง
ฮะ
เราจะไม่กินขี้มันด้วยเหรอ
อะไร
ขี้ปลา
แหละนี่อย่าพูดจนจะอ้วกเสียอ้วกเสีย
ถ้าใส่ขี้ค่อยไม่กินนะ
ถ้าไม่ใส่ขี้ล่ะ
ก็ใส่ที่กินได้อยู่
ไม่ใส่ขี้ก็ไม่กินเหรอ
ไปแม่ตาตีอาบน้ำแล้วไปอาบน้ำกับตาตีแม่นั่น
ได้
มันอยากลงแนะนำนะ
อืม
อยากลงมาสี่สิบปีแล้วเพราะว่ามันร้อนอากาศร้อนแดดมาก
อยากลงมาสี่สิบปีแล้ว
มันจะตายหรือเปล่าไอ้ปลาตัวนั้นมันมันหนีเรื่องหรือเปล่าเอารองเท้าไปให้มันกิน
อุ้ย มันบดเสร็จง่ายๆเด้อนี่คุณยาย
หืม
มันหลายปานนี้น่ะ
ปาดตั้งสองคู่เนาะ
เออ
ไปปลุกคุณยายเพ่งมาแม่มาดี
ยายไม่ให้เรียกให้เรียกกัน
บาทมันสองคู่ได้เพ่งสิมานอนเว้นบ่ได้
เอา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 มันหอยตรงนี้เลย
เยี่ยมแล้วก็รับกันเด้อที
ทำไมต้องเรียกกันอะ เอาน้ำใส่ที่ปากแล้วกัน
สวรรค์สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน อยู่นาลุงสอน
ป้านี่คือแต่แซ่บแท้
สวรรค์เราสามารถแบบว่ามาตามหาได้ที่นาลุงสอนนะ
เอาเจ้าก็เรียกบุญเดียวเจ้าก็ได้หลายแท้นี่
เอา
เจ้าว่าใส่นี่บ่
ก็ใส่นี่เลยยายเพลงเจ้ามาดูสิ เอาที่มันฟูแหมยายพิน เอาตัวที่มันฟูขึ้นมานี่แหม
เอ้า
โอ้ ยายมัน
กุ้งเอาบ่กุ้ง
เอาเนาะ
เอาสิ
เอาไว้ตั้งหากบ่
จะก้อยเหรอ
บ่รู้
ถ้าจะก้อยก็เอาออกต่างหาก
อีหยังก็บ่ทออิ่มเลยแหละตอนนี้
นี่มีแต่คนเอาน้ำมากระเด็นเลยนี่มันมัน
อันนี้เอาไปลงสระไหม
กระเดิดน่ะนะ
มันสบายด้วย
คุณยายทั้งกระเดิดทั้งไอปลานี่แหละ
เออเออ
เฮ้ย
เออ เอามาแม่เอามาแม่
กุ้งไห นี่กุ้งไหหนูนี่กุ้งไห
อย่าลืมใส่ขี้นะ
ฮะ
ถ้าไม่ใส่ขี้ไม่กินเหรอ
มานี่ ลงน้ำไหม
จะลงสิฉันจะไม่ลงหรอกนี่จะหยิบกุ้งมันเล่น
นี่บอกหอยขั้นเขาเรียก
จะหยิบกุ้งมัน
ไหนล่ะ
เออ
เล่นนะนี่
เอา
นี่ดิน้ำปื้อๆกันนี่
เอากุ้งมันมาใส่มือหน่อย
ใจปลาซิวเดียว
เอานั่นมาแดเอาคุ
อันนี้
เออ
นั่นมาแด
ใจปลาซิว
เอากุ้งมาใส่มือหน่อยเอ้า
คุมาใส่ปลากระเดิดไหมเฮ้ยเจ้าใส่บอกหอยอันนี้
ใส่หอย
พ่อใหญ่ตีเนี่ยมันเรียกซอย
ปลากระเดิดใส่ใส่
โอ้ยก็น้ำกันนั่นล่ะหิมาเลือกซอยกันนี่นะ
ใจกุ้งตรงนี้มันจะใกล้จะตัวแล้วหนูจะหยิบมันออกมา
ก็บ่ได้ขาดดอกย่ามันตายแล้วใจปลาซิว
มันตายซะแล้วมันขึ้นน้ำมันก็เอ้า
เออมันเวียดนามก็ตายแล้วปลาซิวมันบ่ยากดอก
เออเจ้ามาเบิ่งนี่นี่
บ่ได้ขาดดอก
หงายท้องสิเดอสิเดิดอยู่นี่
เอากบก็มี
เออ
ใช่เปล่า
คือกบตัวเลี้ยงแท้
มันพ้นน้ำมันก็ตายแล้ว
กบธรรมชาติเด้หั่นนะบ่ทัน
สวัสดีคุณ
กบธรรมชาติเด้ยายเพ่งบ่ได้กบพัดเจ
กบเลี้ยงเด้น่ะ
เอา
ไลเด้นี่
มันกบเลี้ยงรุดออกไปตัว
โอ้ย
กุ้ง
มันสิรู้ดอกไปใส่ได้
หยิบกุ้งไปใส่หัวอีนิด
ฮะ
ประพินหน้าประพินคือมีป่านี่ฮะ
นิดหนูจะเอากุ้งใส่หมวกอีนิดนะ
มีตัวน้ำมันลวงกระดอกกระเดียเนาะ
อืมดีเนาะ
เนาะฉันว่ากบธรรมชาติกับคักปันยังแล้วนี่
ป่นบ่
ควร
ป้อมใส่บวกบวก
เออออมใส่บวบหวานเนาะ
เออออม ออมอืม
นิดกุ้งมันอยู่ไหนอย่านิดนะ
หวานหวานๆเนาะ
กบตัวเดียวคือเมนูหลาย
ตายแล้วกูตีบ่เหลือดอกติ
ตายแล้วกู กบมันก็สิว่าเนาะ โอ๊ย ตายแล้วกูมื้อนี้บ่เหลือแล้ว
นั่งฟัง
เออ
มัน
นั่ง
กบนั่ง
มีสาม
ฟังแล้วตายยัง
ฟังอยู่
ตัวเนี่ยเอาบ่ได้มันเดี๋ยวซื้อ
นี่ไง เร็ว
บ้า
ครบนี่
อ๋อ
เพราะว่ายางไปเบื้องแล้วมันโดดสองสามเทือ
นี่ตัวนี้ก่อน
เอ้าตื่นแล้วบ่
โอ้ยจะได้ยินเสียงประพินเสียงแก้วไร
มันรู้ตัวสิ
เสียงเจ้าอะไร
ปลากระเดินนี่เอาไปปล่อยพะนาตาอันนี้ว่ะ
เอาไปไว้ให้เดี๋ยว
เอาไปปล่อยเถอะ
เอาไปปล่อยมันหน่อย
ปลานั้นก็เยอะนะนี่
ต้มยืนมาเลย
ไว้ลงปลากล้วยหมดแล้ว
ปลาเข็งน่ะลุงสอน
เอาอันนี้ออกชี้
หอยต้มจิ้มน้ำจิ้มได้
มันเสียไง
ชี้
เอ้า
มันนี่เนี่ย
หอยสิมาต้มอีก
มันต้องกินเปรี้ยวเถอะ
เอาเอาแนวมาแยกหอยแหม่
นี่ไง
พี่ดิหอย
อืม กึ่ง เอ้า
อยากได้แนวมาขังปลากระเดิดซุ่มนี่นะ
เอามาแม่
อืม
ตาย
ไปแม่ตาตี
เอามาแม่เตยไป
มันตายแล้ว
ปลาเข็งก็เยอะนะ ต้องเอาลงที่สระน้ำเลย
บ่ค้างก็เอาไปลง
เออสาคุ้ย
ใช่
เลย
ไปลงสาคุ้ยนอนน่ะ
เอาน้ำอย่ามาไกลข้อยหลายมันสิคาว
นะจับกุ้งไม่ได
เขาบ่เขาบ่โซอาบน้ำอีกเดะ
้
โอ้ย
นี่เดี๋ยวจะลงน้ำนะตกบอกให้ว่าลูกจะลงน้ำ
มันถึงน้ำมันปลาปลาได้ปะปลากระเดือด
ได้
เนาะ
มาแต่ว่าไปปล่อย
มีปลาปิเรียด้วย
อาร์ตวันนี้เราจะได้กินหมกปลาซิวอยู่นะยายเพลงดูสิ
เพราะมันกระเทือนบ่ทันไง
อืม
นี่เนี่ยจับ
มกขี้
ตัวนี้
ไปได้แล้ว
ขมๆโลด
บ่รอดแล้วนี่
ใช่ เอ้ามันไม่ขี้ขมหรอกเพราะว่าไม่มีควยลง
เหรอ
ใช่ ถ้าถ้าน้ำไหนควยลงมันถึง
กินดีเดะ
มันลงมันบ่ลงแล้วคุ้ยมันเต้นกวมบ่เด้อมันบ่เหยียบเด้อ
ขมปลาซิวนะ นั่นแหละนั่นแหละ เออ
ว่า
มันบ่เหยียบมันมีบ่คอยขั้นแหม
ใช่
ฟาดคือมันจะคว่ำแท้
อืม โอ้ยคุ้ยเขามีสัญชาตญาณ
มันอยู่ฟังทางนาตีอยู่นี่มันสิข้ามมาเห็นมันโดดดงเลย
จากไรเนาะโอ้ก็สลาดแต่เฮ้ย
สัญชาตญาณเขาดี อืม
สลัดว่าจะว่า
ผู้ใดว่ากล้วยเป็นสัญลักษณ์งูมันบ่แม่นเด้อ
บ่แม่นเด้อหน้าพุตุเซียนนั่นมันมีน้ำมันมันมีหญ้างามมันบ่เดียวนี่ เอาใส่กันบ่นี่
บอ
นั่นละ
คนละชนิดแหม
มาดีเรียกปลากระเดิดมาใส่นี้ไปปล่อยลูก
เอาปลาซิวมาใส่ตรงนี้กับคุณยายนิดนะลูกนะ
มาดี
นี่
เนี่ยเดี๋ยวไปช่อนอยู่เนี่ย
นี่นี่หนูเลือกแบบนี้มาไว้ตรงนี้
ป้าหมอล่ะป้าหมอล่ะ
นี่เรียกแบบนี้นะมาไว้ตรงนี้เอา
นี่เลือกแบบนี้
เอ้าเอ้าซิว
เอาหนูเรียกมาเร็ว
เอาเลือกมาเลือกเลือกแบบนี้นะ
ซิว เอาซิว
แล้วก็เอาไปปล่อยสระนั้นนะลูกนะ
จำได้ไหม
โอ้
น่ะน่ะน่ะ
ทำไมอ่ะ
ยกล้องก็มีบ่
มันยังไม่โต นี่ยังไม่โต
บ่บอกข้อยเนาะ
ไปสิเดี๋ยวนี้ก็เดินกับเพื่อนเธออะ
เดี๋ยวแม่นข้อย ร้องเพลงใส่
เอาแบบนี้นะเอาพันนี้นะเอาพันนี้นะ
ร้องแล้ว
มันมันพวกนี้เหรอ
เออเอาพันพวกนี้
YouTube บ่
ใช่ตัวนี้ไหม
พันตัวเล็กๆมาให้นะนิด มาให้แม่นิด
เอียงดำ
หอยค่ะ
เลือกเมตตา
หอยใหญ่ หอยเล็ก หหอย
มันกุ้งนี่หว่า
หอยค่ะหอย
เรียกแม่
ตัวนี้เราสิกินหอย
เรียกกันลง TikTok ให้แม่ก็ได้บาทสองบาทแล้ว TikTok เฮ็ดอันนั้นมาแปดเดือนแล้ววันไหนพ่อบาท
เออ
ๆเอาที่เล่นเนี่ยไทยเมื่อไหร่ไปเรียนบาทว่าเด้อ
เอามาปลากระเดิดมาทางนี้ยายเพ่งเจ้า
เห็นบ่
ขนาดบ่
เนี่ยหอยเห็นไหมหอยเนี่ยเอา
ที่เหลือเข้าไป
เบิ่งอย่างเดียว
มันก็ว่าให้แนะนำคนอื่นความว่า
มา มาดีเอาไปปล่อยนะ
มาดีอย่าเอาตูดใส่กล้องมันใหญ่เกินตูดนะ
แต่ว่านำ
ไม่ตักเลยนะ
ถอยไปอีกสิคะป้าป๋า
เอากล้องถอยไปอีก